ร้านอาหาร ฟีลนั่งชิลในบรรยากาศบ้านสีขาวเที่ยงวันยันเที่ยงคืนอุดรธานี
เปิดตั้งแต่ อาหาร
จานเดียวเริ่มต้นเจ็ดห้าที่ต้องมาโดนเลยขาหมูมะลิเปื่อยนุ่มกินคู่กับกระเทียมโทนดองจิ้มเข้าไปแล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆอีกทีนึง
และ เนื้อ ราดน้ำ
แล้วที่ขึ้นชื่อลือชาแกงคั่วหอยขมใบชะรสเข้มข้นจัดจ้านกินเข้าไปนะบอกเลยว่าแล้ว
พู โคตรแซ่บ
list ไว้เลยเมนูนี้วันหน้าต้องมายำวุ้นเส้นโบไม่รู้ทำน้ำยำมาได้ยังไงรสแบบนี้เราชอบมากไปอย่างเพลินเพราะเขาก็มีดนตรีสดมีจอบอลใหญ่บะเฮิมเหมาะกับมาปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนหรือจะมากันเป็นครอบครัวก็ได้นะ
กิน ราน กิน แล้วก็ เลย เขา
ก็มีทั้งโซนนั่งในสวนแล้วก็โซนห้องแอร์เมนูอื่นๆเนี่ยเขาก็มีอีกเยอะมากเลยนะกะเพราเนื้อโคขุนคั่วพริกแห้งชาติจัดจ้านเนื้อเปื่อยแกงเขียวหวานเนื้อเปื่อยถั่วพู
เม ทั้ง รส พะแนงเนื้อ ยำ อย่างน้ำ
ตกเสือร้องไห้เนี่ยเขาก็ไปเสียกระทะอย่างหอมฉุยเลย
และก็โคก
ขุนย่างจิ้มแจ่วพูดวันนี้ยังไงก็ไม่หมดเพราะว่าเขามีอีกเยอะมาก ร้านบ้านมะลิเนี่ยเขาก็มีห้อง วี ไอ พี ด้วยนะถนนรอบเมืองข้ามกับแมคโครสองบันเดินทางสะดวกหาง่ายตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนไปมาแล้วชอบเมนูไหนมาเม้นบอกหน่อยเด้อเดี๋ยวจะตามไปลองอีก
อยู่ ตรง เลื่อม เปิด ใครไป